เอาละครับกลับมาคลิปนี้ครับวันนี้ครับผมจะมาสอนการเล่น bodyweight ครับท่า squat นะครับการเล่นกล้ามเนื้อหน้าขาซึ่งอยู่บ้านนี้ก็ทำได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องอุปกรณ์ฟิตเนสอะไรเลยครับ อันนี้นะผมก็เป็นท่า bodyweight squat ถ้าสมมติคุณอยู่ที่บ้านนะผมก็ basic เริ่มต้นครับก็ประมาณนี้นะผม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น basic ง่ายๆครับผมก็เอามือยืดไปข้างหน้านะครับก็จะเป็น bodyweight squat ถ้าหากว่าคุณอยู่ยิมนะครับคุณก็สามารถเล่นท่า barbell squat นี้ได้ครับคุณอยู่ที่บ้านนะครับคุณก็สามารถเล่นเป็นท่า bodyweight squat นี้ได้ครับซึ่งท่านี้นะครับก็จะได้เป็นกล้ามเนื้อหน้าขาเหมือนกันนะผมถ้าหากคุณต้องการเพิ่มความยากเข้าไปนะครับผมก็แนะนำให้เป็น jump squat ครับซึ่งอันนี้จะเพิ่ม intensity ขึ้นไปครับผมทำให้เรารู้สึกเหนื่อยขึ้นนะครับผมเพิ่ม heart rate เราด้วยนะครับจำนวนครั้งที่เล่นนะครับเล่นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับผมเล่นประมาณ สี่ เซตพักประมาณ สามสิบ วินาทีครับเอาละครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับกับท่า bodyweight squat นะครับซึ่งเป็นท่าสร้างกล้ามเนื้อหน้าขาง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปนะจะเป็นท่าอะไรเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับกดไลค์และกด subscribe เราด้วยนะครับ
ป้าว FITwhey Fans นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปของเราครับ กดไลค์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเราครับ เพื่อให้ FITwhey ทำคอนเทนต์ดีๆออกมา เพื่อคุณครับ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านครับ ฝากกระดิ่งด้วยนะครับ